Nuffnang สวัสดีค่ะ nuffnang เป็นเครือข่ายสังคมการโฆษณาบนบล็อกที่แรกและใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิก เราเชื่อมโยงบล็อกเกอร์กับผู้โฆษณานักการตลาดและแบรนด์ชั้นนำของโลกที่ใหญ่ที่สุด เรามีสมาชิกบล็อกเกอร์ในเครือข่ายกว่าหมื่นบล็อกเกอร์ในประเทศไทย และอีกหลายแสนบล็อกเกอร์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เราภูมิใจที่ได้สนับสนุนสังคมบล็อกเกอร์และเราเข้าใจบล็อกเกอร์ดีเพราะเราก็เป็นบล็อกเกอร์เช่นกัน เราได้จัดเตรียมกิจกรรมที่เหมาะสมกับบล็อกเกอร์เพื่อพบปะรวมตัวกันและร่วมแบ่งปันประสบการณ์จากการทำบล็อกที่สนุกสนาน เราให้ความรู้กับผู้โฆษณากับความสำคัญและอิทธิพลของบล็อกเกอร์ในยุคสมัยนี้ เราช่วยให้ผู้โฆษณาเข้าใจว่าบล็อกเกอร์ควรจะได้รับรางวัลจากการทุ่มเทและความพยายามของบล็อกเกอร์เช่นเดียวกับนักข่าวหรือนักเขียน ผู้โฆษณาเปิดรับพวกเราอย่างค่อยเป็นค่อยไปด้วยความมั่นคง เพราะการโฆษณาบนบล็อกกำลังจะกลายเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของแคมเปญของผู้โฆษณา การโฆษณาบนบล็อกของเรามี 2 แบบ แบบแรกคือ Banner Advertising จากการลงทะเบียนบล็อกของคุณกับ nuffnang แล้ว คุณสามารถเลือกได้ว่าจะโพสต์ Banner Ad แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นแนวนอน แนวตั้ง สี่เหลี่ยม นี่เป็นขั้นตอนที่ง่ายและไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพียงอัปโหลดโฆษณาที่คุณเลือกลงบนบล็อกของคุณ เราจะจัดการดูแลต่อให้เองค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าระบบยังไม่จัดสรรโฆษณาให้กับคุณ กรุณารอสักครู่นะคะ เราไม่ต้องการจัดสรรโฆษณาให้กับคุณจำนวนมากๆ แต่คุณภาพไม่ดีราคาถูก เราจะเลือกแต่โฆษณาที่ดีมีคุณภาพและให้ค่าตอบแทนที่สูงกับบล็อกเกอร์ เราเลือกแต่โฆษณาคุณภาพดี เพราะเราเป็นเครือข่ายโฆษณาชั้นนำ ซึ่งก็หมายถึงเราช่วยให้คุณมีต้นทุนที่ต่ำและได้รับค่าโฆษณาในอัตราที่สูง เรามีโฆษณาบนบล็อกอีกแบบที่เรียกว่า Sponsor Post Advertising ทีมงานของเราเลือกบล็อกเกอร์ที่จะทำแคมเปญโฆษณาแบบ Sponsor Post อย่างพิถีพิถัน โดยเราพิจารณาว่าแคมเปญนั้นๆตรงกับสไตล์การเขียนบล็อกของคุณและเหมาะกับผู้อ่านของคุณ เราจะช่วยบล็อกเกอร์เจรจาต่อรองกับผู้โฆษณาเองไม่ต้องห่วงนะคะ ขอให้คุณเขียนบล็อกให้แจ๋วไปเลยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าแคมเปญโฆษณาที่ทางเราเสนอให้ไปไม่เหมาะสมกับบล็อกของคุณเลย ไม่มีปัญหาค่ะ กรุณาแจ้งให้เราทราบ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราอยากให้คุณมีความสุขและภูมิใจในสิ่งที่ทำค่ะ สิ่งที่เราแนะนำคือ อย่าให้เนื้อหาของคุณเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ แต่ให้แบรนด์เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาของคุณเสมอ การที่แบรนด์เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของคุณไว้ และฟังดูว่าเราแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ใช่ขายของ นอกจากการโฆษณาแล้วเราทุ่มเททำงานเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดของบล็อกเกอร์ เราจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บล็อกเกอร์ได้พบกัน เช่น Forums Blogger Meetup Resource Masterclass and งาน Blog Award กิจกรรมเหล่านี้ทำให้บล็อกเกอร์สมาชิกได้พบปะและทำความรู้จักกับบล็อกเกอร์ที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน ได้เรียนรู้อะไรดีๆจากบล็อกเกอร์ท่านอื่นๆ และได้มิตรภาพดีๆจากความสัมพันธ์ของบล็อกเกอร์ด้วยกัน เราเติบโตขึ้นทุกวันและได้ขยายบริการของเราอย่างสม่ำเสมอทั้งสังคมบล็อกและแบรนด์ที่เราทำงานด้วย เราสนับสนุนบล็อกเกอร์เพราะเราคือบล็อกเกอร์เช่นกัน เราตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นอนาคตที่ดีของสังคมบล็อกเกอร์ไทย น่าสนใจใช่ไหมคะ รออะไรอยู่ล่ะคะ สมัครง่ายนิดเดียวแค่ลงทะเบียนกับเรา มาร่วมเป็นสมาชิก nuffnang กันนะคะ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ nuffnang.co.th กรอกใบสมัครและเป็นสมาชิกได้เลยทันที พวกเรารอคุณอยู่นะคะ